หากคุณฝันเห็นแฟนเก่าหมายถึง คุณกำลังจะหมดเคราะห์จากสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่คิดไว้กำลังจะสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักคนที่โสดอยู่คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ถูกใจ การงานสิ่งที่คิดไว้จะดีขึ้นและสำเร็จในไม่ช้า การเงินจะมีความก้าวหน้าไปในทางที่ดีมากขึ้น ฝันว่าได้กอดจูบหรือมีอะไรกับแฟนเก่า ทำนายได้ว่าคุณอาจจะอยากติดต่อกับเขาอีกครั้ง ซึ่งไม่ได้หมายความถึงเรื่องบนเตียง หรือความคิดถึงในแง่ชู้สาวเท่านั้น แต่อาจเป็นความโหยหาที่อยากรู้ข่าวคราวของเขาบ้าง หรือหากมีลูกด้วยกันแล้ว ก็อยากให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับลูกบ้าง เป็นต้น ฝันว่าแฟนเก่าตกอยู่ในอันตราย ถ้าในความฝันคุณพยายามช่วยเขา ทำนายได้ว่าไม่ว่าจะเลิกกันไปนานเท่าไหร่ คุณก็คงยังเป็นห่วงเขา และหวังให้เขาอยู่รอดปลอดภัย แต่หากตัวคุณในฝันยังปล่อยให้เขาเผชิญอันตรายต่อไป นั่นหมายความว่าคุณตัดสัมพันธ์รักครั้งเก่าไปแล้วเรียบร้อย ฝันว่าแฟนเก่าเสียชีวิต ทำนายได้ว่าคุณยอมรับโดยดีแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงอย่างสิ้นเชิง และพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีเขา ฝากกดติดตามช่องทำนายฝันเลขมงคลด้วยนะครับ และเมื่อคืนฝันว่าอะไร เม้นมานะ